ละครชีวิตรักเมียคณิกาตอนที่สาม พี่ชายของแกอยู่ไหนล่ะมะลิ แม่เดินหาซะทั่วเรือน ไม่เห็นจะเจอเลย ออกไปหาแม่ทับทิมนะจ๊ะแม่ คนรักของเขา เดี๋ยวนี้พี่นบอะอยู่ไม่ค่อยติดบ้านหรอกจ้ะ หลังจากขายของเสร็จ ก็ชอบออกไปหาแม่ทับทิมคนรักของเขา เออ ว่าก็ว่า แม่ทับทิมน่ะขายของ แม่ถามใครก็ไม่มีใครยอมบอกแม่ว่าขายอะไร ไปตามสืบดูทีหรือว่าแม่ทับทิมน่ะมันขายอะไร ถึงได้ทำลับๆล่อๆยังกับขายของผิดกฎหมายอย่างนั้นแหละ คุณแม่สงสัยอะไรเหรอคะ ก็แค่ขายของ ก็ดูท่าทีมันแปลกๆอยู่นะ ถ้าถามว่าขายอะไร บอกว่าขายผักขายขนมมันก็สิ้นเรื่องใช่ไหมล่ะ แต่นี่ดูอึกอึกอักอักชอบกล ลูกก็ว่าแปลกเหมือนกันนะคะคุณแม่ มีหลายสิ่งหลายอย่างที่ทำให้ลูกรู้สึกแปลกๆ ก็ใช่นะสิ นี่แม่จะไปสู่ขอให้ เห็นว่ารักกันปานจะกลืน พ่อนบกลับบอกว่าอย่าเพิ่ง ประเดี๋ยวค่อยไปขอก็ได้ รออะไรแม่ก็ไม่เข้าใจ แปลกนะคะคุณแม่ รักกันขนาดนั้นห่างกันไม่ได้เลย ว่างเมื่อไหร่เป็นต้องไปหา ทำไมถึงไม่อยากแต่งงานกัน ลูกก็ไม่เข้าใจ ก็นี่แหละที่แม่สงสัย แม่มะลิก็ไปสืบดูให้แม่ด้วยก็แล้วกัน ได้ความอย่างไรแล้วก็มาบอกแม่ซะ ด้วยความสงสัยมะลิจึงแอบไปตามดู ว่าทับทิมขายอะไรกันแน่ แต่เดินไปจนทั่วตลาดก็ยังไม่เห็นร้านขายของของทับทิมเลย แม่ค้าจ๊ะ รู้จักแม่ทับทิมไหมจ๊ะ ทับทิมไหนล่ะจ๊ะ เขาบอกว่าเขามาขายขนมแถวนี้นะจ๊ะ แต่ว่าฉันเดินหาจนทั่วแล้ว ไม่เจอร้านของแม่ทับทิมเลย อีทับทิมไหนฉันก็ไม่รู้หรอก ขายอะไรฉันก็ไม่รู้ รู้แต่อีนางทับทิมที่มันขายหอยน่ะ หอย หอยอะไรล่ะจ๊ะ หอยแครง หอยจูบ หรือว่าหอยเชอรี่ โอ้ย นี่หนู ไปอยู่ไหนมา หอย หอยน่ะ หอยที่อยู่บนร่างกายเราที่แม่ให้มาตั้งแต่เกิดนั่นน่ะ อุ๊ย หอยอะไรนะคะ โอ้ย เห็นทีพูดย่อๆลับๆ แม่หนูคงจะไม่รู้เรื่องสินะ กันบอกให้ก็ได้ รู้จักแต่อีนางทับทิมที่มันเป็นกะหรี่อยู่หอนางฟักเนี่ย อะไรนะ เป็นกะหรี่เหรอคะ ไม่เชื่อก็ตามไปดูก็ได้โรงน้ำชาของนางฟักเดินตรงไปเลี้ยวขวาเดี๋ยวก็เจอ ฉันจะไปดูให้เห็นกับตาเดี๋ยวนี้แหละ แล้วมะลิก็รีบร้อนไปที่โรงน้ำชาของนางฟักก็ได้เห็นทับทิมกำลังวาดลวดลายเต้นยั่วผู้ชายอยู่ ที่แท้หล่อนก็เป็นช็อกโกแลต กล้ามากที่บังอาจมาหลอกพี่ชายฉัน คุณมะลิ ฉันจะไปบอกคุณแม่ ว่าหล่อนหลอกพี่ชายฉันหล่อนเป็นช็อกโกแลตขายหอยไม่ได้ขายขนม อย่านะคะคุณมะลิ ฉันขอร้องล่ะ อย่าบอกคุณแม่ของคุณเลยนะคะถ้าท่านรู้ท่านจะต้องรังเกียจฉันแน่ๆเลย ไม่มีทางล่ะอย่ามาขอร้องซะยากเป็นช็อกโกแลตแต่มาหลอกพี่ชายฉันคอยดูนะฉันจะไปบอกพี่นพ ฉันไม่ได้หลอกนะคะ คุณนพรู้เรื่องนี้ดีคุณนพรู้ว่าฉันทำงานอะไร นี่หมายความว่าพี่ชายฉันรู้ทั้งรู้ว่าหล่อนเป็นช็อกโกแลต ก็ยังจะเอาอย่างนั้นเหรอ คุณนพรู้ดีค่ะ ว่าฉันทำงานอยู่ที่นี่ได้โปรดเถอะคุณมะลิ อย่าบอกนะคะอย่าบอกแม่ของคุณ พี่ชายฉันเหมือนบ้าไปแล้ว ที่คิดจะเอาช็อกโกแลตเข้าบ้านเสนียดจันไรการกินีที่สุด เรารักกันนะคะคุณมะลิได้โปรด อย่ากีดขวางความรักของเราเลย ความรักแสนบริสุทธิ์ของเรา มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับพรหมจารีของฉันหรอกนะคะ รักกันเหรอทุเรศฉันจะไปบอกคุณแม่เดี๋ยวนี้แหละ ว่าไงนะแม่มะลิ แม่ทับทิมเป็นช็อกโกแลตทำงานอยู่โรงน้ำชาของนางฟักอย่างนั้นเหรอ ใช่ค่ะคุณแม่ เป็นช็อกโกแลตหรือที่เราเรียกกันว่ากะหรี่ทุเรศที่สุด และแบบนี้คุณแม่ยังจะเอามันเป็นลูกสะใภ้อีกเหรอคะเนี่ย ไม่คิดเลยว่าตนบจะใฝ่ต่ำถึงเพียงนี้ผู้หญิงมีตั้งมากมาย กลับใฝ่ต่ำจะเอาช็อกโกแลตมาเป็นลูกสะใภ้ของแม่ ใช่ค่ะคุณแม่ใฝ่ต่ำมากใฝ่ต่ำที่สุด นี่ถ้าไม่ใช่พี่ชายแล้วก็คงตัดเลือดตัดเนื้อกันไปแล้ว แม่จะต้องจัดการอะไรสักอย่างก่อนที่อีนางช็อกโกแลตนั่นมันจะมาหลอกพี่ชายแกมากกว่านี้ ท่าทางพี่นพทั้งรักทั้งหลงมันด้วยนะคะคุณแม่ไม่รู้ว่ามันทำเสน่ห์เล่ห์กลอะไรหรือเปล่า หรือว่าคุณพี่จะโดนของก็ไม่รู้นะคะคุณแม่ โดนของหรือต้องใช่แน่ๆเลยไม่อย่างนั้นผู้ชายที่ไหนจะตาต่ำไปคว้าเอาช็อกโกแลตมาเป็นเมียออกหน้า แย่แล้วค่ะคุณแม่แบบนี้จะต้องทำยังไงล่ะคะ น้อยอีหญิงชั่วอีหญิงงามเมืองเป็นช็อกโกแลตอยู่ดีๆไม่ว่าดีมาเล่นของใส่ลูกชายฉันอย่างนั้นเหรอ ว่าอย่างไงนะ มะลิรู้เรื่องนี้อย่างนั้นเหรอ ใช่ค่ะพี่นพ คุณมะลิตามสืบเรื่องของฉัน จนมาเจอฉันอยู่ที่โรงน้ำชา ป่านนี้น่าจะนำความไปบอกแม่ของคุณนพแล้วล่ะค่ะ โธ่ ถ้าคุณแม่รู้ คุณแม่ไม่มีวันให้เราคบกันแน่ๆ งั้นเราก็ต้องฉากลากันใช่ไหมคะคุณนพ ใช่ แต่ว่าฉันรักเธอนะ ฉันรักเธอคนเดียวนะทับทิม ฉันไม่เคยคิดจะปันใจไปให้ผู้หญิงคนไหน ฉันก็รักคุณนพค่ะ แต่ความรักของเราคงเป็นไปไม่ได้ เพราะระหว่างฉันกับแม่ คุณนพก็ต้องเลือกแม่อยู่แล้ว ฉันจะลองไปคุยกับคุณแม่ดู คุณแม่ท่านเป็นคนใจดี บางทีท่านอาจจะเข้าใจเรา คงไม่มีพ่อแม่ที่ไหน ยอมรับ ช็อกโกแลตเป็นลูกสะใภ้หรอกค่ะ ฉันว่าเราตัดใจและจากกันวันนี้ซะดีกว่า ใจเย็นๆก่อน แม่ของพี่ท่านใจดี บางทีมันอาจจะไม่เลวร้ายอย่างที่เราคิดก็ได้ ฉันก็หวังอย่างนั้นล่ะค่ะคุณนพ หวังว่าท่านจะอนุญาตให้เราคบกัน จ้ะ แล้วจะรีบมาส่งข่าวนะ แล้วชายหนุ่มก็รีบกลับไปที่บ้าน มาถึงก็ตรงดิ่งไปหาแม่ทันที ไม่ได้ แม่ไม่ยอมเด็ดขาด จะเอาใครที่ไหนมาเป็นลูกสะใภ้ ยากดีมีจนแม่ไม่ว่าอะไรหรอกนะตานพ แต่จะไปคว้าเอาช็อกโกแลตไปคว้าเอานางคณิกาแบบนั้นมาเป็นเมียแม่ไม่ยอม แต่ทับทิมเป็นคนดีนะขอรับคุณแม่ และทับทิมก็สัญญาว่าถ้าไถ่ตัวได้แล้วทับทิมจะไม่ทำอาชีพแบบนี้อีก ผู้หญิงดีๆที่ไหนเขาจะมาเป็นนางคณิกา แต่ทับทิมถูกพ่อแม่ขายมานะครับ ทับทิมไม่ได้เต็มใจ จะอย่างนั้นก็เถอะ ถึงยังไงก็เป็นผู้หญิงมีราคี แม่ไม่ยอมรับหรอกนะตานพ แกไปหาผู้หญิงคนอื่นใครก็ได้ที่ไม่ได้ทำอาชีพนี้ มันไม่ใช่ความผิดของทับทิมเลยนะครับคุณแม่ แต่แกเป็นคนมีความรู้อนาคตไกล ต่อไปอาจจะได้รับราชการ ที่ทำค้าขายจนทุกวันนี้เพื่อส่งเสียตัวเองเรียน เรียนจบสูงๆแล้วจะมาคว้าเอานางช็อกโกแลตอย่างนี้น่ะเหรอ ผมไม่ได้รักที่ร่างกาย ผมรักที่จิตใจของทับทิมขอรับคุณแม่ ทนได้หรือที่จะเดินทางไปไหน ก็มีแต่คนบอกว่านางทับทิมนั่นก็เมียมัน เดินไปทางซ้ายก็เมียมัน เดินทางขวาก็มาบอกว่าเมียมัน รับได้อย่างนั้นหรือพ่อนพ ทนได้ขอรับ ผมไม่ได้มองคุณค่าของคนที่พรหมจรรย์ แต่มันเป็นทาส ลูกกำลังจะหาเงินไปไถ่ตัว เงินอะไร ลูกกับทัพทีมทำงานเก็บเงินร่วมกันขอรับ ตอนนี้ก็ใกล้จะครบแล้ว ครบสิบสองช่างเมื่อไหร่จะเอาไปไถ่ตัวทัพทีมขอรับ ฉันเลยอยากจะบ้าตาย ทำงานหามรุ่งหามค่ำเพื่อที่จะเอาไปไถ่ตัวช็อกโกลี โอ้ยตานบนะตานบ ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับตอนนี้ค่ะ หวังว่าทุกคนคงจะชอบนะคะ คลิปนี้ลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ